ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ พอดีมืดไปหน่อยนะครับ ตอนนี้มืดแล้วครับ <coughs> ขออภัยครับ วันที่ 15 นะครับ วันศุกร์ที่ 15 นะครับ มีนาคมปี 2567 นะครับ ก็ EP 2 นะครับ เป็น BMW นะครับ E90 ครับ คันนี้นะที่สไลด์มาจากพัฒนานิคมนะครับ ก็สั่งอะไหล่ไปแล้วนะครับ อาการนะครับ ขับมาแล้วดับกลางอากาศครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งสตาร์ทติดได้นะครับ แล้วก็ดับนะครับนะเป็นอาการอย่างนี้นะฮะก็จากคลิปนี้นะฮะเราได้สั่งอะไหล่ไปแล้วครับนะวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายทำนะครับ พอดีลูกชายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วครับกรองเครื่อง แล้วก็ปั๊มติ๊กนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับนะก็เหลือรายการนี้ครับ ที่ผมจะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ สั่งใช้เวลาเหมือนกันนะฮะพรุ่งนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกกันครับ ขออภัยครับเปลี่ยนน้ำมันเบรกครับเอเต้นะฮะมาแล้วครับ แล้วก็กรองนะฮะกรองดีเซลนะครับเนี่ยนะลูกใหม่ครับเนี่ยฮะนะใหม่เอี่ยมครับ O-ring นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเปลี่ยนครับนะเป็นของแท้เลยครับ BM นะฮะส่วนอันนี้เป็นปั๊มติ๊กตัวที่ถอดออกมานะครับนะของ BM นะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นนะฮะพรุ่งนี้ก็เหลือน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็กรองดีเซลนะครับน้ำมันเบรกนะฮะก็เป็นอันว่าจบรายการนะครับ เดี๋ยวรีเซ็ตระบบนะมีเสียงดังที่ปั๊มติ๊กด้วยครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามีอาการผิดปกตินะครับ เมื่อขับรถไปนะครับ คนในรถจะได้ยินชัดนะฮะก็โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เป็น EP 2นะครับ ท่านเจ้าของรถคงดูอยู่นะครับ แล้วก็ FC ครับเป็นความรู้นะครับ อาการขับมาแล้วดับครับ เช็คตรงไหน แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวไหน แล้วก็ทำยังไงครับนะแล้วระหว่างที่รถจอด1วันครับ เราเปลี่ยนได้กี่ตัวนะครับ แล้วรออะไหล่บางตัวนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างใช้เวลานะครับ หากอะไหล่มาวันต่อวันก็จะเร็วนะครับนะส่วนคันนี้โทรแจ้งลูกค้าแล้วครับ ลูกค้าบอกรอได้นะฮะนะก็ฝากไว้ด้วยครับนะเป็นวิทยาทานนะฮะท่านไหนที่ใช้ BM นะครับ ทุกรุ่นนะฮะก็หากมีโอกาสนะครับ ให้เข้าอู่ maintenance นะครับ ตามกิโลนะครับนะส่วนคันนี้นะเจ้าของรถทราบว่าเมื่อออกมาใหม่ๆมือสองนะครับ เข้าร้านไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วนะครับ แล้วร้านนั้นไม่ยอมรีเซ็ตระบบให้ครับ เรือนไมล์ยังเกินนะแจ้งวันน้ำมันเครื่องเกินมากิโลเกินมา 20,000 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางนะฮะเพราะฉะนั้นการทำลักษณะนี้เหมือนกับเราไม่รู้อะไรเลย เพราะกิโลก็เดินไปเรื่อยๆ เราไม่รู้ว่าถ่ายวันไหน บัตรก็ไม่เขียนให้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรีเซ็ตหน้าจอครับ เพื่อให้หน้าจอเป็น เป็นตัวที่แจ้งเตือนเราครับในทุกวงรอบนะครับ ทุกๆ10,000 กิโลครับ นะเพราะฉะนั้น ท่านเจ้าของรถบอกว่าไม่รู้นะครับวิ่งเข้าไปนะครับ ก็อู่นี้นะครับเขาไม่ได้ทำเรื่องระบบเครื่องนะครับเขาเพิ่งมาทำเมื่อไม่ถึงปีนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่ผมเคยบอกครับตกเป็นเหยื่อนะฮะท่านที่เข้าไปก็ดูหน้าดูหลังให้ดีครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นตึกปูกระเบื้องนะครับแล้วคนใส่ชุดหมีนะฮะชุดฟอร์มนะครับ ก็จะ ดูมาตรฐานแล้วก็สามารถทำงานให้ท่านได้นะครับ อย่าให้มองตรงนั้นนะครับนะให้ค่อยๆพิจารณาอู่นะครับแล้วก็เลือก นะครับว่าเขาเป็นเฉพาะทางจริงไหมเขาทำมานานหรือยัง นะครับแล้วเหมาะสมให้เราเนี่ยดูแลรถ ให้เขาเนี่ยดูแลรถของเราไหมโอเคนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับไม่อยากไปพาดพิงมากนะฮะ ก็พยายามย้ำเตือนนะฮะการเลือกเข้าอู่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งคลิปนะฮะเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับ ช่าง ยุโรปนะครับตอนนี้นะครับหรือช่างญี่ปุ่นนะครับ แล้วอยากจะมาซ่อมยุโรปนะครับนะแล้วตอนนี้เป็นลูกน้องเขาอยู่ครับ นะเดี๋ยวไม่แน่ครับผมอาจจะทำคลิปนะครับ ให้ท่านรอดูนะฮะ ก็ แนะแนวทางนะครับ นะ ท่านที่เป็นลูกน้องเขาอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเดินตามลูกพี่อยู่นะครับวันหนึ่งก็ต้องมีความฝันของตัวเองนะครับปีนขึ้นมาเป็นเจ้าของอู่นะครับกลับบ้านไปหาทุนนะครับแล้วก็มาตั้งเป็นของอู่ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น ความรู้ก็ต้อง มีระดับหนึ่งใช่ไหมครับ นะคุณอยู่กับลูกพี่เก่าก็ไม่มั่นใจว่าความรู้ถึงระดับไหนนะครับผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมจะทำคลิป เป็นแรงบันดาลใจแล้วกันครับนะกำลังใจให้พวกน้องๆนะครับที่ชอบช่างยนต์นะครับแล้วก็ อดทนนะครับฝ่าฟันทุกอย่างมาความลำบากมาตอนนี้ก้มหน้าก้มตาเป็นลูกน้องเขาอยู่นะครับ แล้วตัวเขาไม่รู้เลยว่าลูกพี่เขาเนี่ย นะครับสอนในทิศทางที่ถูกต้องไหมขั้นตอนที่ถูกต้องไหมหรืออาจจะสอนขั้นตอนที่ถูกต้องอยู่แล้ว นะก็ผมก็จะเอาความรู้ของผมเนี่ยเสริมเข้าไปอีก นะให้น้องๆพวกนี้ตามช่องผมไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่าน ที่อยู่กับลูกพี่ไม่เคยเจอปัญหาที่ผมเจอปัญหา แล้วการถ่ายวิดีโอของผมมันราบลื่นไม่มีตัดต่อเพราะฉะนั้นมันจะเป็นข้อมูลจริงทั้งนั้น นะครับไม่ได้เรียบหรูสวยหรู นะครับเพราะฉะนั้นผมจะฝากน้องๆไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อวันหนึ่งน้องจะได้ไปเปิดอู่เป็นของตัวเองแล้วก็มีความฝันเมื่ออายุงาน ถึง นะครับหมายความว่าเป็นลูกน้องเขามาตอนนี้ 4-5 ปีแล้ว และยังต้องก้มหน้าก้มตาเป็นลูกน้องเขาไปอีก นะ กี่ปีก็ไม่รู้ โดยที่เห็นว่าลูกพี่เนี่ยพยายามตีลังกาลูกค้านะครับแล้วก็ลูกพี่เนี่ยพยายามโกงกินนะหรืออะไรต่างๆนะครับหรือสับอะไรหรือยำอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านรู้เห็น นะก็ขออย่าให้ท่านเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างและตัวอย่างนะครับผมจะทำคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่าน นะครับให้ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็หมั่นค้นคว้าฝึกฝีมือตัวเองขึ้นมา ในการซ่อมในการถอดไขในการวิเคราะห์ปัญหา เชิงลึกเชิงตื้นนะครับไม่จำเป็นต้องเก่งมากครับนะฮะคนที่จะมาเปิดอู่ได้ ขอให้มีไม่กี่สิ่งนะครับก็สามารถขึ้นมาเป็นเจ้าของอู่ได้ครับ นะครับแต่ก็ต้องมีความอดทนระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็อดกลั้นด้วย นะครับแล้วก็ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โลภนะเดินตาม step ขั้น นะเปลี่ยนอะไหล่อย่างถูกต้องนะแล้วก็ไม่ตีลังกา นะครับ เป็นอันว่าใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะออกคลิปลักษณะนี้มาให้เป็นแรงบันดาลใจของพวกท่าน นะท่านอาจจะอยู่กับลูกพี่ที่เก่งกว่าผมนะครับผมไม่ทราบอันนั้นนะแต่ผมก็จะเอาความรู้ของผมนี่แหละที่มีอยู่นี่แหละ นะครับบอกท่านในบางเรื่องนะครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าของอู่มานานแล้ว นะครับเกือบ30 ปีแล้วแล้วผมก็ไม่เคยเป็นลูกน้องใคร นะมาก่อนนะครับในชีวิตนะครับเรื่องรถยนต์นะเพราะนั้นผมจบช่างยนต์มาผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ดำเนินการซ่อมด้วยตัวเองหาความรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ยึดแนวทางที่ถูกต้องมาโดยตลอดนะครับเพื่อแนวทางของผม จะไปสร้างอาชีพให้ท่านได้วันหนึ่งท่านอาจจะเป็นช่างอาชีพที่เก่ง มากๆแล้วก็ นำความรู้ที่ท่านได้มาดูแลรถ ที่อยู่ในประเทศนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าของท่าน จะได้มีการซ่อมอย่างมาตรฐานแล้วก็ ไม่ เสียเงินไป โดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น เด็กรุ่นใหม่ๆสำคัญครับหรือช่างรุ่นใหม่ๆถ้าได้พื้นฐานที่ดีแนวทางที่ดีนะครับ นะไม่โลภนะครับแล้วก็อดทนนะครับ นะก็จะมีช่างดีๆเพิ่มขึ้นมาในประเทศนี้อีก หลายคนนะครับผมก็หวังว่าแบบนั้นนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปนี้ดูเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ฝากไว้ด้วยน้องๆที่เป็นลูกน้องเขาอยู่ นะแง้มตามช่องผมไว้ก็ได้ครับไม่ต้องบอกลูกพี่ก็ได้นะฮะ นะเผื่อวันหนึ่ง ตอนนี้คุณอาจจะเก่งกว่าลูกพี่คุณแล้วอันนี้ผมไม่รู้นะก็ต้องมีแหละ นะว่าลูกพี่คุณจกกระเป๋าใช่ไหมฮะไม่ค่อยทำอะไรถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ไม่มีลูกค้าคนไหนรู้มีลูกน้องนี่แหละที่รู้ว่าลูกพี่เนี่ยเป็นหรือไม่เป็นเก่งหรือไม่เก่ง นะเพราะฉะนั้นผมพูดถูกไหมครับถ้าผมพูดถูกนะครับน้องๆก็ตามช่องผมไว้นะครับไม่ผิดหวังครับ วันหนึ่งท่านจะได้เป็นช่างอาชีพอย่างที่ท่านฝันไว้ครับและเป็นเจ้าของกิจการอู่ ที่ท่านฝันนะครับแล้วก็รอคอยนะครับเพราะผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าการเป็นลูกน้องเขาหลายปีก็เพื่อต้องการเอาวิชาจากลูกพี่ แล้วก็วันหนึ่งก็จะได้กลับมาเปิดอู่ที่บ้าน มีรายได้เป็นของตัวเองนะครับเพราะนั้นหากลูกพี่ ทำไม่ดีท่านก็อย่าจำโอเคนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ขอความกรุณาครับช่วยแชร์กันไปครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากถึงลูกค้า BM ด้วยนะครับพัฒนานิคมครับดูคลิปไปนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมจะเคลียร์ให้ท่านเลยนะจะได้ใช้รถอย่างด่วนครับขอบพระคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ